Use for X-ray, improvised. If this is improvised.
อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์มากในการใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะคะ ถ้าทุ่นที่เราเจอมันเป็นแบบแสวงเครื่อง
If fuses have been improvised or messed with in any way, improvised or changed, they can be much more dangerous using standard procedure.
สามารถปรับมุมปรับทิศทางนู่นนี่นั่น แล้วก็ยิงเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่งได้ทีมละหนึ่งค่ะ
ทีมสามกับทีมสี่อย่างละหนึ่ง
เอ็กซเรย์
Okay, so maybe try
อาจจะเพิ่ม soft อันบนอันบนอันบนสุด
soft, this top.
อันบนคือ
บนสุดจ้ะ
Mm-hmm.
คืออะไรครับ
soft
คือคือไอ้สามอันเนี้ยมันมันเป็นยังไงมันมันต่าง้
มัน โอ
มันต่างกันยังไง
Okay.
เดี๋ยวนะพี่พี่ พี่ โซ
This is better image of the fuse.
อันนี้ชนวนดีขึ้นไหม
เห็นเข็มเห็นอะไรอยู่
ให้ให้เขาอธิบายสามสาม
So can you explain the differences from like three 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 button?
So yeah, so this is soft, medium, and hard, um, like highlighting the image so you can see through better.
อ่ะ
So if we go medium, oops, we'll go over here, raw image,
อืม อันนี้เป็นภาพดิบ
medium.
โอ้หัวเขาตกแตก <laughs>
อ๋อ
Now it's too washy.
นี่ก็จะแบบ
ก็คือภาพ
จางไป
Mm-hmm.
ตัวสามปุ่มเนี่ยค่ะ ที่พี่โซถามเมื่อกี้ใช่ไหมว่ามันต่างกันยังไง มันเหมือนเป็นการไฮไลท์ให้กับตัวภาพที่เรายิงออกมา